แปลงนี้เราฉีด น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้น ฉีดไปเมื่อตอนเช้าผ่านไปแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ทดลองฉีดมาแล้ว1เดือนเต็มๆ ก็เห็นความต่างนะ เห็นความต่าง ที่ เราสามารถกรีดได้2คืน3คืนได้โดยที่น้ำยางไม่หด น้ำยางเขาไม่หด น้ำยางจะออกปกติ คืน1คืน2คืน3คืน4มันเป็นการที่เรากรีดโดยบังเอิญโดยแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาเพราะเรากรีดข้ามแล้งเราก็กรีด คืนเว้นคืนอยู่แล้ว ฉีดน้ำหมักอาจารย์ต้นสูตร2เมื่อวานนี้ตอนเช้า มาดู นี่ออก ตอนที่กรีดไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าลูกชายมาช่วยกรีด ก็ โอเคนะ มาดูอีกกล้องหนึ่ง โอเค ถือว่าโอเคออกแล้วเพราะว่ายางเป็นยางที่ตัดข้ามปีที่เราไม่ได้หยุดพัก